โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้จะสาธิตการใช้งานระบบจัดการรายการและก็แจ้งเตือนนะครับ และมีเพิ่มเติมก็คือยืมคืนอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นระบบสั่งทำพิเศษนะครับ ให้รวมอยู่ในระบบเดียวกันนะครับผม ก็ในหน้าแจ้งเตือนนะครับ ก็สามารถดูได้ว่าเรามีเขาเรียกว่าอะไรนะ เรามีข้อมูลอะไรบ้างที่เราจะหมดอายุนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ แล้วเราจะต้องต่อที่ไหนยังไงอะไรเงี้ย เป็นการแจ้งเตือนกิจกรรมเฉยๆนะครับ เช่นเราจะต่อใบขับขี่อะไรเงี้ย วันหมดอายุอีกกี่วันนะครับเนี่ยเราก็สามารถจัดการรายการได้นะครับ แท็บต่อไปคือยืมคืนอุปกรณ์นะครับ อันนี้ในหน้าของผู้ใช้ทั่วไปก็สามารถดูว่ายืมอะไรบ้างนะครับเนี่ยวันที่เท่าไหร่กำหนดคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคืนแล้วเท่าไหร่นะครับ คืนเมื่อวันที่เท่าไหร่เนาะครับในหน้าผู้ใช้ก็ดูได้แค่นี้นะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดค้นหาได้นะครับ ค้นหา นี่โอเคนะครับ ต่อไปในส่วนของแอดมินนะครับแอดมินสมมติว่าแอดมินจะเพิ่มการแจ้งเตือนนะครับ การลืมนะครับก็เข้าไปนะครับ ใส่รหัสลงไปนะครับ username กับ password เนี่ยเราสามารถตั้งเองได้นะครับ ไปตั้งใหม่ก็ได้นะครับก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับแอดมินก็จะมาที่จัดการข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมจะลองกรอกแจ้งเตือนว่าอะไรดี ใบประกอบวิชาชีพเนาะสมมติว่าจะทำใบประกาศใบประกาศนี้ผมทำตั้งแต่สมมติว่าทำวันนี้ทำวันนี้นะครับ แล้ววันสิ้นอายุของใบประกาศนี้จะหมดประมาณวันที่ 31 เนาะโอเค ราคาใบประกาศก็สัก 500 นะครับ ผู้ติดต่อก็อาจจะเป็นชื่อเราก็ได้นะครับ เป็นชื่อเราเบอร์โทร อันนี้ผมใส่มั่วไปก่อน 10 หลักไหมนี่2 4 6 8 10เนาะ จำนวนก็อาจจะเป็น 1 ก็ได้นะครับหมายเหตุถ้ามีก็ใส่เนาะหมายเหตุอาจจะใส่ว่า สถานที่ในการต่อ ที่ไหนยังไงนะครับก็ใส่ไปได้นะครับถ้าไม่มีก็เว้นไว้นะครับ เป็นการแจ้งเตือนเฉยๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าใบประกาศหมดเนี่ยเราจะไปต่อที่ไหนได้บ้าง นะครับจากนั้นก็กดบันทึกข้อมูลนะครับ สำเร็จบันทึกข้อมูลเรียบร้อย ครับมันก็จะโชว์ข้อมูลทั้งหมดนะครับแอดมินก็สามารถเพิ่มลบแก้ไข ตรงเมนูจัดการรูปดินสอกับรูปถังขยะได้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ โอเค นะครับแอดมินก็มาดูที่หน้าหลักว่าข้อมูลที่กรอกไปใบประกาศนี้มันจะ แจ้งเตือน เห็นไหมครับมันก็จะบอกว่าใบประกาศนี้จะหมดอายุ ในอีก20วัน ก็สามารถกดดูแบบ pop-up ข้อมูลได้นะครับ ต่อไปยืมคืนนะครับสมมุติว่าอันนี้จริงก็ เพิ่มเติมเข้ามานะครับให้มันรวมอยู่ในระบบเดียวกันเนาะยืมคืน อาจจะเอาไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ สมมติว่าผมจะยืม เครื่องพิมพ์อะไรสักอย่างแบรนด์ อะไรดี Acer เนาะ ผมเขียนถูกไหมนี่ Acer หมายเลข serial นะครับอันนี้ละเอียดมากนะครับ ใส่ไปนะครับ โอเคต่อไปผู้ยืมใครเป็นคนยืม สมมุติว่า <coughs> นาย ก แผนก อะไรดีอะ แผนก IT เอา วันที่ยืมนะครับ สมมติว่าจะยืม วันนี้เลย กำหนดคืนเนี่ยผมอาจจะคืนวันที่ สักวันที่16นะครับ เบิกถาวร ถ้ากดติ๊กเบิกถาวรเนี่ยก็ไม่มีการกำหนดคืนนะครับก็คือใช้ได้ตลอดระยะยาวเนาะ แต่ถ้ามีการยืมคืนก็ไม่ต้องติ๊กนะครับอันนี้เราก็จะแนบภาพประกอบไปด้วยนะครับ แนบภาพ ภาพนี้นะครับ หมายเหตุถ้ามีก็ใส่นะครับจากนั้นกดบันทึกการยืมครับ อันนี้ตรงนี้จะเป็นให้แอดมินเนาะเป็นคนบันทึกนะครับ แต่ถ้าเราจะไปต่อยอดให้ผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยเป็นคนบันทึกยืมและแอดมินอนุมัติก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นประวัติการยืมคืนนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ จะสังเกตว่าเห็นไหมครับ นายกเนี่ยเขายืมอุปกรณ์เครื่องพิมพ์วันที่ 11 ถึงวันที่ 16 สถานะก็คือยืมอยู่นะครับ วันใดวันหนึ่งเขาเอามาคืนแล้วนะครับ สมมติว่าเขามาคืนวันนี้ แอดมินก็จะรู้ว่าคนนี้เอามาคืนแล้วนะ ก็กดที่ไอคอนที่เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกนะเพื่อเปลี่ยนสถานะยืมอยู่ ให้เป็นคืนแล้วนะครับ บันทึกการคืน บันทึกการคืนเรียบร้อย วันนี้วันที่เท่าไหร่ 11ซึ่งมันก็ตรง โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการยืม ถ้าเราจะไปเพิ่มการพิมพ์รายงานก็สามารถทำได้นะครับ นะก็ประมาณนี้สามารถค้นหาได้นะครับ ค้นหาจากชื่อจากอะไรก็ได้นะครับ ก็ในส่วนของระบบการแจ้งเตือนแล้วก็ยืมคืนอุปกรณ์ที่อยู่ในระบบเดียวกันก็จะมีประมาณนี้นะครับ จริงๆเพิ่มเติมได้อีกเยอะแยะนะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับหน่วยงานและองค์กรของท่านดูนะครับ โอเค แอดมินออกจากระบบ ข้อมูลต่างๆ ก็จะถูกจัดเก็บไว้ใน Google Sheet นะครับ เป็นฐานข้อมูลนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ